ครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมกับโต้จะพาทุกคนไปเที่ยวน้ำตกไพรวัลย์นะครับเป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัดนะครับ ตั้งอยู่ตำบลคลองเฉลิมอำเภอกงหรา จังหวัดพัทลุงนะครับ ออกไปจากตัวเมืองพัทลุงนิดเดียวนะครับ วันนี้จะให้โต้เดินนำไปเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นสะพาน เป็นสะพานทางขึ้นน้ำตกนะครับโต้ก็เล่นใหญ่เลยนะครับวันนี้ อยู่บ้านอากาศร้อนมากเลยครับช่วงนี้เราก็เลยตัดสินใจกันว่าไปเล่นน้ำตกกันดีว่าวันนี้เรามาไล่คนนะครับ โต้ว่าเราขึ้นไปเล่นกันข้างบนเลยใช่ไหมลูก
ใช่พ่อ
ไม่ได้มานานนะครับน้ำตกไพรวัลย์นี้สบายขึ้นเยอะเลยครับ มีแต่ความสวยงามครับวันนี้คนก็มากันมากจังครับวันนี้คนมากเลยแน่นเปรี้ยเลยข้างล่าง เพราะช่วงนี้ยังเป็นวันหยุดอยู่เลยครับที่จอดรถก็เลยไม่ค่อยมีเลยครับ คนเยอะมาก เดี๋ยวไอ้โต้นำเสนอมั้งครับว่าน้ำตกนี่บายไหมครับ
พอมาถึงน้ำตกอากาศเย็นสบายมากเลยพ่อ บรรยากาศรอบๆลมลื่นมากเลยครับผู้คนมากันเต็มเลย
มันเป็นช่วงวันหยุดพอดีลูกผู้คนก็มาพักผ่อนกันมาก
ใช่พ่อ
นี่โต้นี้มาทำอะไรอยู่นี่ลาวลูกนี่
เล่นตรงนี้เลยพ่อปลอดภัย นี่โต้กระจูวิดน้ำไม่เล่เลยพ่อ
เออ วิดแห้งเลยนะลูกนะ
น้ำเย็นนี่ตายอยู่พ่อ
จากที่อากาศร้อนๆก็คลายร้อนได้ทันทีเลยครับ เมื่อมาอยู่น้ำตกนี่เย็นสบายชุ่มฉ่ำครับโต้ก็ชอบมาก เท่านั้นยังไม่พอเราก็มาทดสอบการโดดกันนะครับ ทดสอบโดดกันทุกคนเลยนะครับ มาอ่านกี่คนเราก็โดดกันหมดกับ เป็นการทดสอบจิตใจนะครับ กระโดดอย่างสวยงามเลยครับแต่ละคน มุมที่เรากระโดดนี่ถ้ามองจากข้างบนนี่สูงมากเลยนะครับ เสี่ยงด้วยนะครับเพราะข้างล่างเป็นโขดหินทั้งนั้นครับ อย่าลอกเลียนแบบนะครับอันตรายมากๆครับ นี่โต้ทำอะไรแล้วนี่ลูกนี่
พี่แม็กเป็นจระเข้หลับตรงไอ้โต้เลยพ่อ
ถึงคิวที่พี่แม็กต้องกระโดดแล้วโต้สวยงามมากเลยครับ
ใช่พ่อ
อู้อื้อไปเลยน้ำก็อู้เต็มเลยครับ น้ำตกที่นี่น้ำจะใสมากเลยครับช่วงนี้ถึงว่าจะเป็นหน้าแล้งก็น้ำยังแห้งไม่มากนะครับ คนนี้คือไก่ที่นำกระโดดใช่ไหมโต้
ใช่เลยพ่อ
คนนี้เก่งมากเลยครับกระโดด
ใช่ครับ
กระโดดไปหลายช็อตเลยครับ
แต่โต้ไม่ได้โดดนะครับ <laughs> ตึงคิวบอโดดแล้วครับตอนนี้ ตั้งตาครับสวยงามเลยครับอือแต่ถูกขาเต็มๆเลยครับก้อนหินนี่ สรุปข้าวบวมกับทุกแม่ดาเลยครับ
วันนี้จะพาเที่ยวแค่นี้ก่อนนะครับเพราะใกล้เวลาตอนเย็นเลยครับ